สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับในขณะนี้ทีมงานกำลังขึ้นทัดไฟข้านไฟเนาะครับ สวัสดี ช่วงบ่ายๆนะครับ สายๆ ในการทำงาน ติดตามไปแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละเวลา บายพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ดีนะทีมงานยังว่าอยู่ใน ห่มในเงาอยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวพากันไปเบิ่ง ทีมงานกำลังติดตั้ง มื้อแลงงานก็สิเริ่มแล้ว สวัสดีแจ้งที่พี่น้องอยู่นี่
แต่ว่าแป้นสองแผ่นที่ฉันเรียกอะไรมาเรียกอะไรเนี่ยจอเขามาหาหลังตรงนี้เนาะ ได้
เอามันเหนียวเหล็กไปสอดทั้งคุณ เอาเหล็กนะ
เอาให้มันชิดทั้งนี้แป้นให้มันชิดทั้งนี้แล้วที่เหลือใส่เหล็กแล้วมาป้ายเอาห้างสิพิงใส่นี่คือเก่าหมดละเปลี่ยนมากทั้งพี่ ใส่แป้น ใช่
เอาตกลงกันให้มันได้
ตกลงสิใส่รถสองคันนี่ซะนี่
โอ
บ่ให้เพิ่นจ้างรถอีก
้ บ่ให้จ้างเราอีกคือว่าความหมายสิท่อนมันตัว
แม่นครับ แม่น
โอ้ครับประหยัดลงไปอีก
ที่ทอดใส่ของคันประหยัดใส่
เรื่องหัวหน้าตัวน้ำมันแพงปานนี้ไหม
บอด แม่นน้ำมันแพงปานนี้
แปลให้ไปที่ไปกรุงเทพแต่ละรอบหัวหน้าก็ได้
เหล็กกับพัดเอาไปเพิ่มเขาอีกเนาะ
นี่เป็นแนวคิด
เอาพัดไปเพิ่มเขาอีกสองตัวเอาเหล็กไปใส่ของเขาได้
ก็คือเป็นแนวคิดของทีมงาน
บ่ทัดทั้งหน้านี่ตัวนี้เอาไปใส่ของห้องหมดเลยตามจริงเขาใส่สองมันบ่เอาไปใส่สี่ตัวเลย
แม่เนาะใส่ไปซี แล้วก็เอาเหล็กใส่อีก
เออเล็กใส่น้ำอีกก็ได้
เหล็กสอดตัวเนี่ย
เล็กสอดเล็กตัวนี้สอดก็ได้
แม่นว่ารถพญานายแล้วน้ำหนักแล้วกับสีบนได้ถึงกันนะ
แม่น แม่นเอาสอดใส่ของห้องก็ได้
ว่าของเขามาหอดอยู่แล้วไง
บ่ฮ้อนเอาสอดใส่ของห้องก็ได้
นี่
อันนี้เอานี่มัด
ก็คือ
ให้มันเหลือตั้งแต่แป้น
ท่อนไฟบอดนะ
ครับ
โดยทีมงานเนาะครับออกด้วยความคิดของทีมงานลิตวนหัวหน้า
เอานี่ล่ะ คุณตุ่นหัวหน้าครับ
ออกความคิดเห็นว่ากัดทอดรถใส่กัน
จังบริจ้างหลาย
มันสิบ่ได้จ้างหลายขั้นโอ้
งานก็บ่ค่อยหลาย
งานเมื่อหลายบัดนี้เติมน้ำมันตี
ค่าน้ำมันก็แพง
ที่เอาไปกลับคันละหมื่นนี่อ๋อ
ได้ขึ้นว่าได้แท้ๆละ
ไปกลับคันละหมื่นนี่10คันก็แสนแล้ว
แม่น
บ่ธรรมดาที่พี่น้องน้ำมัน
ว่าสิทอนซอยเพิ่นนะก็เลย
นั่นล่ะดีแล้วขอบคุณทีมงานหลายๆ
ลองเลี้ยงไม้นะ
ที่ยังเป็นห่วงองค์กรเป็นห่วงเซฟ
บอมาเอา
เอาเงิน
ด้วยกัน
มาซอยกันนี่แม่เทละตัวไหม
ไปจ้างมาขึ้นค่าแรงให้
เดี๋ยวเพิ่นสินะเพิ่นได้เบิ่งแล้วเพิ่นก็สิมีอันหยังอยู่ล่ะแหม
นี่เจ้ามัดตัวนี้มันล็อกมาได้
โตกันไปเรื่องไหม
ไปตัวไปมัดเนี่ยคือเคยเห็นอ่ะ
มันมอนต้องขืน
บ่ได้
ขึ้นไป
ไปเก้าอี้มาง่อยไปเอาเก้าอี้มาง่อยไป
ข่อยเคยเฮ็ดที่ไหนข่อยเคยยกให้เพิ่นแต่ตัวจริงอะมันสิสามเอาแต่ตัวเนี้ยมันโคตรโดยความที่มันหักเพิ่นได้เอาตัวนี้มัดเอาข่อยหูตั้งนั้นละ
ไปเอาเก้าอี้มาง่อยไกลไปตัวเป็นคนเฮ็ดไป
เอา อาจารย์โรเบิร์ต เจ้านอนอยู่ไสเมื่อคืนอาจารย์โรเบิร์ต
เราจำไว้ดีแล้วมันกลางมั้ง
นอนอยู่แล้วครับ
ฮะ
นอนอยู่แล้วครับ
นอนอยู่นี่ตัว
แม่นครับ
นอนกลางใจ
นอนกลางใจ
มีผู้สาวมานำบ่
ผมมีเหรอครับมีผู้เดียว
มีผู้สาวเจ้าคนเด้อดิ
เต็มนี่นะ
มีผู้เดียว
ให้ผู้เดียว
เต็มต้นหัวเต็มต้นหัวอย่างนี้
ผู้หญิงคือผู้ชายผู้สาวเจ้า
ตามสิน
ครับ
น่านว่าแล้ววะ
ก่อน
ว่าแล้ววะ
ไปแล้วจะเรียกไหนไป
บอกว่านี่เป็นตรง
เอาไปจับคนละมุมไป
บ่เขาเอากลางใจเขานี่เอากลาง
นี่กลางมันจะอยู่ประมาณนี้
บ่กลางบ่กลาง บ่ บ่ยังเลย
ฮะ
กลางอยู่ผาเตียบ
เดี๋ยวเขาเรียกแถวขึ้นไปรถน่ะ
เอาตามสายตาอันนี้ทัดไหนอันทัดผู้ใดเนี่ย
ทัดเพิ่น
ทัดเพิ่นเถอะ เอาพี่น้อง
ตัวนี้มันล็อกได้
เพชรบ้านแพ
เอายับมาทางหมอกเมฆซ้ายซ้ายซ้าย
เอาผู้เร่งก็เร่งนะ
เฮ้หลายโพดก็ค่อยยับได้ไหมเนาะ อีก พอนี่ละพอแล้วเป๊ะเป๊ะ ไก่ห้อยห้อยห้อยไก่มันยังไงไก่
ฮะ
ห้อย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 มันยังไง
บอกว่าถึงว่า ต้องมัดอย่างเดียวเด้
ยับไปทางซ้ายยับไปด้วยยับไปทางซ้ายไปทางหมอกเมฆอะยับไปทางหมอกเมฆ
ใส่แผล
พอหลายคน
มันไม่ได้มันไม่ลงล็อกมันไม่ลงล็อก
บ่ลงเราก็ถอยเพื่อจะถอยทั้งขวาถอยทั้งขวา
นั่นละ
ตรงเนี้ยได้
โอเค เที่ยงทีนี่ กลางครึ่งกลาง
มัดมัด
อันนี้มันใส่ได้อยู่มั้ย
มันตัวนึงมันใส่ได้ตัวนึงใส่ไม่ได้นะ
ป๊าดแดดเนี่ยไปตับ เนี่ยละเนี่ยเลยวะ
ไอ้ตัวนี้มันเข่าล็อกเลย
แดดได้มาห่อนคักห่อนเนี่ยแท้พี่น้อง
ใส่ได้อยู่ต้องเปลี่ยนไหม
เฮ็ดดีๆแล้วปานสิบ่มากนี่บัด
โอ้ยจัด
เนาะ เอามันคือหมอลำสมัยเก่าแล้วเป็น หูดผ่าสากกรืดมาไฟตุ่มกาสามหน่วย เปิดหุงเมาพอเลย
แม่นครับ
สมัยตะกี้มีไม้อหย่างก็ไม้บักใหญ่ๆไหมไม้อันผ่าใหญ่บัวผูกไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้มัน
ทำไม
มีเบอร์17 บ่
ล็อก
แล้วก็เอาอัน
บ่เอาเขาเหมือนกัน
ไฟบักตุ่มกา
บ่มือแล้วมันขันบ่ได้เลยมือมันกันเนี่ยมันตกเนี่ยมันตก
นี่มัด
ก็เว้าไปซื่อดอกพี่น้องเว้าแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
บ่มัดมันได้อยู่มันได้อยู่
แต่ไฟหลายปานนี้แต่เฮ็ดดีปานนี้ก็ว่านั่นอยู่
มัดเสริมเนี่ย
บ่ต้องมัดเสริมดอกต้องมัดเสริมบ่
<laughs> เที่ยสิเฮ็ดแบบ
พยจอยมัดแล้ว
สุกเอาเผากินนี่แฮงโต๊ะไก่เลยพี่น้องผู้สิจอบทว่า จอบพอลอพอลออยู่พี่น้อง คนที่ว่านี่เขาคือคนบ่มักเนาะ แต่เฮ็ดดีบ่ได้ก็บ่มักเอาว่าไปพี่น้อง ว่าลงไป
อีท่านมันตกมันตกขึ้นไหมขึ้นไหม มันจะตกแค่ตรงเดือนคนเอาอีก
ล็อกก็ได้เอาต้องดัน ตัวนี้มันต้องมัดอยู่
เอาอันเอาดอกไม้เราเชียงไม้เลย
มันตกเลย
เห็นปะ
ผมรู้ว่าเราจะไปโน่นเรา ตอนปลาจอยมันก็ตกแค่น้อยเดียวนึงเลย
ไอ้ล็อกมันประมาณเล็กนะ
มันต้องเปลี่ยนขอไหม
ตัวนี้มันต้องมาเอานะ
ขออีหยัง
ขอต่อไหม
ขอแคมมา
ขอแค่มันเปลี่ยนไหมเลย
มันเป็นหยัง
มันหลุยแล้ว
มันห้างสิ
มันหลุยแล้ว
ห้างก็เปลี่ยนรายงานอาจารย์รายงานหัวหน้า
เปลี่ยนเลย
หัวหน้าอำนาจอยู่ไสรายงานด่วน
มันหลุยแล้ว
มันลุยแล้ว
หลุยตัวเหมือนเพชรต้องหาตังไปเพชร
เนี่ยทัก
โอ้มือเพี้ยนหักกลางเลย
ที่ว่าหักกลางตรงนี้เหรอ
นั่นล่ะนั่นล่ะบอกลูกพี่บอกป้าอำนาจ
ตัวเฮ็ดเป็นตัวเฮ็ด
อาจารย์โรเบิร์ตเจ้าต้องบอกเด้
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
บ่บอกบ่หูเด้
เอาเป็นขีดเนาะ
มันลุยแล้วครับ
เอากำลังขึ้นไปเพชรบ้านแพง
ที่ว่ามันหักกลางตรงนั้นเหรอ
สีมันก็ไกลโคตรเพราะใส่ตัวไหนสองกล่องครึ่ง
มาเบิ่ง
มันใส่ประมาณสองกล่องไหม
นี่มันประมาณนี้
อันนี้มันครึ่งนึงว่าใส่หนีครึ่งนึง
ประมาณนี้
ประมาณสองกล่องใส่
เอาไปโยมมากใส่กับตัวละ
ต้องจุ่ม อีกยาวออกเนี่ย
มียังก็มีหลักไก่ปวดจัง
มีดาบจนไม่โทรมันหายไหม
แม่นบ่
เขาไม่โทรดาบไว้ อย่าไปแกะ
โอ้นี่ไหน เอาเบิ่งดูผู้ใดออกแบบนี่ ฮะ
ฝาจอยฝาจอย
ป้าจอยวะโอ้สุดยอดมันสมองเลยครับ
เอาบันแบงค์มา
เยี่ยมยาวเอาเลยนี่ครับสุดยอดมันสมอง
บ้านแพงเพชรสาวใหม่
วันนั้นน่ะ
ครับพี่สาว
วันที่มันหักน่ะ นี่สิ่งที่ดำแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ครับ
ครับนี่สุดยอดสุดยอด
นี่แหละกินโคกแล้วอย่าถิ่มพี่น้อง
ได้
กินแล้วก็เอามาใส่อย่างสี่ล่ะคนเฮามันสมองแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ นี่คิดไม่ออกบอกว่าถือโคก
เนี้ยประมาณนี้แหละ แล้วเขาแล้วแต่เขาสีเว้นเอานะส่องไฟนะเอาแบบสวย
มายกขึ้นมายกขึ้นมา
พี่ออกพี่ออก
เอายก
พี่ออกแล้ว
มา
เอานี่เอาตัวเนาะ
มาเนี่ย
เดี๋ยวจะเพิ่ง
อ๋อจะไปทั้งคุณไหมถอยขึ้นมาพี่ถอยขึ้นมาพี่
ป้าจ้อยแล้วอยู่ใส่บ่ไม่โทษนี่นะไปจะ
แล้วขึ้นยกขึ้น
มาแรงนี่บอกแล้วมาหาข่อยเด้อ เนี่ย
ออกมายกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เดี๋ยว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 
เอาครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้
ป้ายเพชร
ถอยออกกัน
ถอยออกไหมเนี่ย
บ้านเนาะบ้านตัวเมโทมันนั่นหักเนาะครับพี่น้องแต่ว่าออกคือเขาได้เบิ่งเงี้ยขึ้นบ่เห็นนี่ว่ามีขวดโคกข้างหลัง สุดยอดเลยครับสมองไหม
ฝาจอย
ป้าจ้อยไหม
ไฟ จากไฟมาติดหมด
ต้องยกคนดีความชอบให้ป้าจ้อยได้ผลเห็นบ่เนี่ยเอาโคกดำไหม
สุดยอด
คนจะได้มาหัวดีกันหรอก
บอจากไฟมาติดพอดีติดหมดเลย
ติดหมดทุกหลอด
แมนครับ
น่า นี่ล่ะคนเฮามันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อะไร
ตกใจ
ฮะ
ไม่สู้
ไม่สู้
ฮะไม่เอา
ยกขึ้นยังไงดู
ไม่ยกไปหน่อยนึง
เอา
ครับพี่น้องนะ บ้านแพงตัวนี้
อะไรมันลุยมันเห็นบ่ขนาดนี้
เบิ้งทางหลัง เบิ้งย่างกระเว้นจะบ่เป็นตาเบิ้งมาได้เบิ้งย่างขึ้นสวยได้พี่น้อง
มันลุยมาแล้วต้องเปลี่ยนใหม่หมด
เปลี่ยนกระบอกรายงานหาอำนาจเลยอำนาจเลยที่ได้
บ่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดตัวมันมีคนเฮ็ดแหม่
เบี้ยงบนเบี้ยงบนบอกว่าอันนั้นอันนี้มันห่าง
รุนแล้ว เอาอีกให้เนี่ย
เอาไฟประดับไฟทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสิมายามใดนี่
กำลังมาสั่น
ฮะ
กำลังมา
กำลังมา โอ้
เอายัง
เอาแล้ว
เบิ่งระยะห่างเอา
เอา
ต้องมีอะไรเรียนนี่ล่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง
ประมาณเท่าไหร่วะ
ได้ปะ
นี่คือ การใช้แรงงาน
สายไฟมันต่อไปหมดใจ สายไฟมันต่อไป
ประสานงาน กินของก็ยังครับสวัสดีครับ อินอันก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวฟรีอีกที มาจากไสจากไสหน่อยเนาะ ผู้สาวยีเอก๋วยเตี๋ยวเป็นไปก๋วยเตี๋ยวเป็นไป
เอาไปเหยียบตรงนี้เนาะ
ถ้าได้เตี๋ยวอยู่มั้บัดนี้สิเตี๋ยวยามไหน โอเคครับพี่น้องมาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม เตี๋ยวฟรี ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับพี่น้องที่เพิ่นมีน้ำใจตลอดนะครับถ้ามีอีหยังอยู่นี่เพิ่นก็สิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้ล่ะเลี้ยงน้ำแน่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแน่นะครับพี่น้องสุดยอดขอให้ เจ้าภาพจงเจริญนะครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีมงานสาวน้อย พร้อมผู้บริหารเฮาก็ ขอน้อมรับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ
เอาผ้าไปเตนี้
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ
ไก่เคียง
ขอฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใน สวัสดีครับสำบายดีสำบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน